จริงไหมครับคุณอากินข้าวแช่น้ำเปล่าใช่ใช่ผมกินข้าวแช่น้ำเปล่าครับคือ อาที่คุณติ่งมาริกาด็อกเตอร์มาริกาบอกใช่ไหมใช่ครับคือผมนี่อย่างนี้ครับ ข้าวเนี่ย บ้านผมเนี่ย พ่อแม่ผมมีอาชีพทำนา แล้วเวลา ข้าวมันเหลือเป็นข้าวเย็นเนี่ย เราก็จะไม่ได้ก่อไฟอุ่นเพราะเราไม่มีหม้อไฟฟ้าเราหุงหุงหม้อฟืน นะครับหุงหม้อฟืน เวลาเอาตักข้าวเย็นมากินตอนเย็นเนี่ยครับกินตอนกลางวันตอนเย็นเนี่ยเราตักข้าวมาผมก็จะเทน้ำเปล่าใส่จานเลยครับใส่จานเลย ทำคล้ายๆข้าวซาวน้ำนะครับ แล้วก็กินกับปลาเค็มปลาเกลือบ้างไข่เจียวบ้างนะครับผักกาดบ้าง ไอ้กระเทียมดองบ้าง มันลื่นคอดีนะฮะก็กินติดเป็นนิสัยกระทั่งทุกวันนี้ครับมาปุ๊บก็เอาข้าวมาก็เอาน้ำเปล่าเทใส่จานแล้วกิน เดี๋ยวมันก็ไปผสมในท้อง ดีกว่าไปกินฝืดๆอีกนะครับ กริดผมไม่ได้สะสมเลยครับไม่มีสักอันเลยกริดไม่มีเลยครับ ผมไม่มีกริดสักอันหนึ่งนะครับท่านพลตำรวจโทอัมพรจารุจินดาเนี่ยจะสะสมกริดหลายร้อยหลายร้อยอันเลยนะครับผม ไม่ได้สะสมกริดเลย จะสะสมโบวี่ จะสะสมโบวี่นะครับ มีดเดินป่ามีดโบวี่ ดาบนะฮะ ไอ้เรื่องจริงด็อกเตอร์มาริกาไม่ได้แซวผมฮะเรื่องจริงครับเวลาไปกินข้าวกับแขกกับอะไรเงี้ยผมก็แอบเอาน้ำเทใส่จานอยู่เรื่อยนะครับ ขอบคุณครับบอกว่าชื่นชอบผมนะครับถ้าเป็นทหารก็ท่านแม่ทัพภาคสองขอบคุณครับขอบคุณ ใช่ลักษณะเหมือนข้าวแช่อย่างนั้นนะฮะ แล้วไม่ใส่น้ำร้อนเลยนะเอาน้ำเย็นเนี่ยครับน้ำเย็นใส่ครับ เอาน้ำเย็นใส่ฮะ คือ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยกินข้าวกับกระเทียมดองนะ กระเทียมดองเนี่ยผมก็จะเอามาหั่นแล้วก็ทอดกับไข่ แต่นี้สมัยไปเป็น สารวัตรเป็นรองผู้กำกับที่สามร้อยยอดเป็นผู้กำกับที่สามร้อยยอดเนี่ย มันมีเสือเสือผินเสือผิน มันหนีการตามล่าของตำรวจไปมันไปหลบอยู่ในถ้ำที่บนภูเขาสามร้อยยอดนะครับ ปรากฏว่าตำรวจไปค้นเจอในถ้ำนะครับมันมีข้าวสารมัน ข้าวสารเนี่ย หมกไว้ในถ้ำแล้วมีไหกระเทียมดอง นะครับแล้วมียากระแลบคือบุหรี่อะเข้าไว้คนก็บอกโอ้โหไอเสือผินมันอยู่สบายเลย แม่นหุงข้าวสวยร้อนๆกินกับกระเทียมดอง ผมก็เลยไปซื้อกระเทียมดองที่ตลาดมา กินนะครับข้าวสวยร้อนๆจานหนึ่ง กัดกระเทียมกินเออมันก็เข้าท่าดีนะครับ ไม่ใช่ขิง เรื่องข้าวแช่น้ำเรื่องจริงผมนี่จะเป็นคนกินข้าวหมดทุกเม็ดนะ เวลาตักข้าวเองนะไม่ใช่ว่าร้านค้าตักให้ผมนะผมตักข้าวเองเนี่ยผมก็จะกินข้าวเม็ดทุกเม็ดกลางอ่าผมกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับผมกวาดน้ำเลยนะครับน้ำเนี่ย แห้งเลย การที่เรากินหมดเนี่ยท่านรู้ไหมว่าแม่ค้าเขาดีใจนะ โอ้โหเขาทำอร่อย เขาทำอร่อย นะครับจะปลื้มใจเขาจะปลื้มใจครับจะปลื้มใจทำอร่อย เออเห็นในพวก เด็กๆเจนแซดในกัมพูชาว่ามันจะเอาเป็นเนปาลสอง เนปาลสอง มานะครับ มึงลองเอาเลยแต่ต้องบุกให้เร็วนะ และทหารฝ่ายตรงข้ามฮุนเซนเนี่ยเวลาเด็กเจนแซดมันบุกคฤหาสน์ฮุนเซนเนี่ย มึงต้องรีบออกมาช่วยอาศัยจังหวะนั้นนะครับลุมฮุนเซนเลยนะ ถ้าไม่งั้นไอ้ฮุนเซนมันสั่งหน่วย บี เอส คิว มันกราดยิงไอ้เจนแซด ไอ้ที่ผมเป๋ๆแสกๆมาเนี่ยตายห่าหมด เอ้ยกองทัพไทยเราเหนือชั้นนะตอนที่จะไปฟาดขุนสาเนี่ยนะครับ กองทัพไทยนี่ไม่ธรรมดานะ โน่นส่งกำลัง ไปรบในลาวในเวียดนามในเกาหลี นะครับเขมรใกล้ๆเองนะครับอย่าคิดว่ากองทัพไทยไม่กล้าทำนะไอ้ฮุนเซน